และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Ducati Museum นะครับ เมื่อกี้เราเข้าไปทัวร์ ในส่วนที่เป็นโรงงานมา เขาไม่ให้ใช้กล้อง แต่ตรงนี้ ใช้กล้องได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่หลายๆคนอาจจะ ไม่ทราบนะครับว่า Ducati เขาทำอะไรมาก่อน ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะผลิต motorcycle นะครับ Ducati เป็นเรดิโอนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ เครื่องมือสื่อสารละกันนะครับ ก็อันนี้จะเป็น เครื่อง เครื่องวิทยุใช่ไหมเขาเรียกว่าเครื่องวิทยุใช่ไหม นั่นแหละเนี่ยเห็นไหม มีพิมพ์ดีด เครื่องฉายหนังอะไรพวกนี้ ไมโครโฟนลำโพง ซึ่งพอหลังจากนี้มาก็ผลิต เครื่องยนต์เครื่องแรก นี่นี่อันนี้อันนี้นี่คือเครื่องนี้เครื่องนี้เลย นี่ครับ เนี่ยมันจะเป็นตัวเครื่อง ครับอันนี้คือเครื่องแรกของ Ducati เลย เครื่องจิ๋วๆนะที่บอกว่า หนึ่งจุดห้า แรงม้า สี่สิบแปด ซีซี อยู่บนเฟรมจักรยาน แล้วก็ต่อมาก็จะเริ่มเป็น motorcycle คันแรกก็คือ Ducati หกสิบ Ducati หกสิบ นะครับ ก็เริ่มเป็นทรง motorcycle แล้วแต่ว่ายังคงถ้าสังเกตดีๆยังคงเป็น จักรยานอยู่เล็กน้อย ด้านหลังผมก็จะเป็น World Record อันจะเป็นรถที่วิ่งทางตรงน่าจะเป็น Salt Flat นี่ครับ เก้าสิบแปด ซีซี อ๋อเป็นวิ่งใน track ก็ก็เพิ่งรู้พร้อมกันนี่แหละครับ นี่แล้วก็ความเจ๋งของ Ducati นะครับก็คือ วาล์ว Desmo เขาเรียกว่า Desmodromic นะครับคือที่เหตุผลที่ขึ้นมาเป็นแบบเนี้ยเป็นวาล์วที่ไม่ใช้สปริงเพราะว่าในช่วงสงครามเนี่ยสปริงขาดแคลนแล้วก็วัตถุดิบในการผลิตสปริงก็คือเหล็ก high grade มันไม่มี มันมีแหละแต่ว่ามันเป็นเหล็กเกรดต่ำซึ่งพอมาใช้แล้วมันจะทำให้เกิดสนิมนะครับแล้วทำให้เครื่องมันพังเขาก็เลยวิจัยพัฒนาเป็นไอ้วาล์ว Desmo แบบนี้ คือมันเป็นเหมือนเหมือนใช้ cam อะ ใช้ cam มาเป็นตัวกดวาล์ว เนี่ยเห็นไหมใช้ cam เป็นตัวกดวาล์ว ก็ลด part ที่เป็นสปริงไปแล้วก็ เป็น ต้นกำเนิดของเครื่องที่ใช้วาล์ว Desmo นะครับ เห็นไหม นี่ออกมาข้างนอกต่อ นี่จะเป็นรถแข่งทั้งหมดเลย นี่ครับ เอ็ม ที เจ็ดสิบหก ยาง racing ตัวแรกๆของ Pirelli นะครับ คือแบรนด์ Ducati กับ Pirelli นี่คือคู่กันมาตั้งนานแล้ว นี่เห็นไหม โลโก้ Pirelli ไม่แน่ใจว่านี้เป็น reproduction หรือว่าเป็น ยางเก่าแตกรายงาน <laughs> ทั้งเส้นเลย นะนี่ Pirelli ตัวเบลอเลยนี่ อันนี้ก็ยังเกิดไม่ทัน สี่ห้าศูนย์ Icon Scrambler แต่มี reproduction ออกมาใช่ไหมตัวนี้มัน เป็น reproduction ออกมาเป็น gen ใหม่ สีนี้เลย ต้นตำรับอยู่นี่เอง นี่ไง เหมือนไหม เหมือนเมื่อกี้เลย เห็นไหมเขายังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Ducati มองไกลๆก็รู้ว่าเป็น Ducati นี่ First Superbike นี่น่าจะยุคที่ญี่ปุ่นเริ่มเฟื่องฟูเรื่องเครื่อง เจ็ดห้าศูนย์ Ducati ก็ทำ Superbike คันแรก La Prima Maximoto นี่เป็นตระกูลรถแข่งทั้งหมดเลย หกร้อย ที ที เจ็ดห้าศูนย์ แปดห้าหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกให้ดูว่าผมทันเกิดทันคันไหน <coughs> Supermono นี่ผมทันยุคนี้ Fogarty Ducati คันแรกที่เคยเห็น หนึ่งเก้าเก้าสี่ เก้าหนึ่งหก ในงาน Ducati Bike Week มีเยอะมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ารถปี เก้าสี่ จะยังวิ่งได้สภาพดีด้วย อันนี้เป็นยุคที่เริ่มเริ่มดังละ เบลิส เป็น ชายนักแข่งที่นิสัยดีมากนะครับ นี่อันนี้จะเริ่มเริ่มเห็นในถนนไทยละ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้า ยังมีพอมีเจ้าของที่ผมรู้จักอยู่นะครับ ที่ยังขี่อยู่แล้วก็เก็บรถเป็นสภาพเดิมอยู่ นี่ Desmosedici คันนี้ในเมืองไทยก็มี นะครับ แต่ไม่ใช่สภาพนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นสภาพรถแข่ง สองพันสาม จะเริ่มจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยปี เก้าหกเลยนะ ถ้าดูไกลๆ เก้าหก มันก็เริ่มล้ำสมัยมาแล้ว เอ็ม เก้าร้อย Monster คันแรก นี่ Desmosedici จี พี อันนี้รถของ Casey Stoner Casey Stoner ถ้าใครรู้จักนะ Desmosedici อาร์ อาร์ คือรถ จี พี เหมือนเมื่อกี้ข้างนอก แต่ว่าจะเป็น Production นะครับ ยางเงาแวบ <laughs> แอนเดรีย โดวิโอโซ นี่เริ่มใหม่ละ Desmosedici จี พี ยี่สิบสอง เปโก้ครับ เปโก้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Panigale V4R ของ Alvaro Bautista
Siéntate, sí, siéntate.
หมดแล้วฮะ จะเป็นถ้วยต่างๆที่เขาได้มา